โอ้โห เท่จังเลย อันนี้คือแอคท่าใช่ไหม อันนี้คือแอคท่าเข้ากล้องใช่ไหมมิ่ง
ตึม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 บนสูงตึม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 สูงอีกตึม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 
เพลงอะไรตึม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 พ่อ
ตึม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 
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตมิ่งมงคล คนหนึ่งก็ขัดอาบน้ำให้คนหนึ่งก็โยนขี้โคลนใส่ตัวเองเออนะเพื่อนอี <laughs> วันนี้อากาศดีนะคะ วันเช้า
คนหนึ่งอะครับคนหนึ่งอะโยนบ่
คนหนึ่งก็ขัดก็ล้างให้คนหนึ่งก็โยนที่ต้มเล่นนะคะ โอ้ย ฟินฟินไปเลยค่ะ อุ้ยอึ่งอ่าง <laughs>
เอา
ขัดแรงๆหน่อยพ่อ ไม่หายคันเลยนะพ่อ ขัดแค่เนี้ย ขัดแรงๆหน่อย ขัดแรงๆหน่อยครับอุ้ย โอ้โห เท่จังเลย อันนี้คือแอคท่าใช่ไหม อันนี้คือแอคท่าเข้ากล้องใช่ไหมมิ่ง ฮะ
เอา ขัดพุ่งมาเลย
เออฟินฟินสบายใจ ฟินฟินสบายใจเลย
เอานี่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 โอ้ย ขัดมัน
สีทนมากเลยค่ะด้านหน้านี้ โอ้ยมันตาสำรานเหรียญน้ำผมมาครับ <laughs> มาสำรานมาดู เด็กยักษ์ ช้างยักษ์ ช้างยักษ์มาอาบน้ำโอ้ย ตาบอกมาดูก็ไม่ได้เนาะ
โอ้ย
มิ่งบอกไปชวนพี่บุญคองมาเล่นเลยครับ ชวนพี่บุญคองมาลงอ่างกับผมได้นะครับ
เดินมา เดินถอย เออ เดี๋ยวพี่มาพี่จะพาไปเรียนพี่
อย่าฝ่าไปเล่นอย่าฝ่าไปเล่น
เบิ้งหมดทั้งหุ่นโยนกี่เรียนใส่หลังอยู่ของ
เต็มเลยหนูเห็นไหม
เอา
เต็มเลยยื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 ย ยืยยืยยืยจับมือ คนหล่อคนหล่อ
โอ้ถอยถอยถอยกัน ถอย
ถ่ายลูกถอย
ถอยมา ยืน
รีบรีบขัดเลยพ่อรีบขัดเลยมิ่งบอก
เอา
เดี๋ยวจะไปหาสาวไปจีบสาวต่อมิ่งบอก ขัดแรงๆเลยพ่อขัดเลยขัดเลยโอ้ยออกไม่นั่นอู้ใกล้ออกแล้วใกล้ออกแล้ว จะครบ2 อาทิตย์แล้วนะคะนี่ <laughs>
ตรงนี้เป็นสิ่ง อ๋อ ยืนเดี๋ยวเข้าไปอุ้ย เอา
รีบรีบผมรีบโอ้ยจะรีบ ไปหาสาวรีบไปจีบสาวแล้ว วัยรุ่นใจร้อนนะคะ อาบน้ำหล่อๆก่อนอาบน้ำให้หล่อๆไปเลย รู้ใช่ไหมว่าสาวอยู่ใกล้ๆนี่ฮะ รู้ใช่ไหมว่าสาวอยู่ใกล้ๆนี่เอ้ย
อ๋อ
โอ้โห จะหล่อไปไหนครับเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ขัดงาให้ผมด้วย ขัดงาให้ผมขาวๆเลยพ่อ เงาๆเลยนะงานอ่ะมิ่งบอกจะไปโชว์สาวแล้วจะไปจีบสาว <laughs> มิ่งบอกแค่สาวอยู่ใสนะครับเนาะ สาวอยู่ไหนแม่ โอ้ยเล่นที่ดีแล้วนั่นนี่
ฮะ
โอ้ เจ็บลูกเก็บเก็บแล้วไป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 แล้ว โอ้ยแต่มืน
มามามาสิลูก
อ่ะถูถูถูอ่ะให้ถูให้ถู
เอ๊ะถอยไปนี่ตรงนี้
อาบเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะพร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว โอ้ย อาบน้ำแล้วก็เนี่ยค่ะ ที่ประจำเลยนะคะ <laughs> อาบน้ำแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ประจำของเขาเลยนะคะ ถูตูดถูตูด รีดลำไส้
อยู่ลำไส้ยังไง
เอาขนม จากคุณแม่FC จากฮ่องกงที่คุณแม่ส่ง มาทางสติกเกอร์นะคะ เราวันนั้นเราก็ได้ซื้อขนมไปแล้วรอบนึงแล้วเราก็ซื้อมาสมทบอีกนะคะ
คุณแม่แนนนี่เขาจะแบบ
คุณแม่แนน
แนนคุณแม่แนน
ฮ่องกงนะคะนี่โอ
คนละชุดคนละชุด
้ อันข้าวหลาม ข้าวหลามน้ำข้าวหลามอยู่ไหน
นี่
มีข้าวหลามมีป๊อปคอร์นขนมเกรียบกุ้งนะคะนี่
แนนขอบพระคุณครับผม
ป๊อปคอร์นมีอีกทางหนึ่งเด้อ
เอาไปให้มิ่งเด้เอาไปให้มิ่งกินกลับมากัน
อ๋ออันนี้เราจะไปฝากนโม
ขอบคุณครับ แนนมามามาพี่มาพี่
โอ้จะถึงนโมไหมเนาะแม่แม่
เอาน้ำให้ฝากน้องนะ
จะถึงนโมไหมเนาะ
เอา เดี๋ยวก่อนอื่นก็ลองซ้อมเต้นเบิ่งมีขนมอะไรสิเต้นดีป่ะทำดีป่ะ มาพี่มาพี่ ดี เดี๋ยวกรรมการแจกคะแนนมาผ่านหรือว่าผ่านผ่านสิได้กินขนมเด่นหมุนหมุนเอาโบกไปดิโบกกัน โบกย่ำดิย่ำขาย่ำไปย่ำดิตึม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 ย่ำดิแห้งมันนั่นตึมตึมแห้งแห้ง
อ่ะ โชว์โชว์อ่ะโชว์โชว์อ่ะ
แห้งฮึบตึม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 บนสูงตึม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 สูงอีกตึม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  ตึมตึมตึมเฮ้
เพลงอะไรตึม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 พ่อ
ตึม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  ตึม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 เฮ้ตึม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 เฮ้ตึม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 เฮ้ เอายกขาสูงสูง เอาเตะเตะไป เตะไปเตะไป
เพลงไม่เล้าใจเลยมิ่งบอก
เอายกขาสูงขานี่สูงยกสูงเอาสวัสดีครับอร่อยด้วย ครับ
โอ
เอาเตะใส่เตะใส่มาฮึบเตะใส่หัวมือน้ำมันสูงฮึบเตะไปฮึบฮึบเตะไปฮึบ
้
ฮึบเบมือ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 เบาฮึบนี่ฮึบ ฮึบโอ้ยเนาะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการเข้ามารับชมค่ะ ก็ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะคลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เอา ครับไปรอกันเร็วครับไปดิเอาครับครับไปดิ
ครับเร็ว
ครับวันนี้ว่าไปครับไปดิ
ครับโอ้หล่อมากเลย